สวัสดีตอนกลางคืนนะคะ สวัสดีก่อนนอนนะคะ พี่น้องสุคู่สู่คน คนไหนอยากสวย เล่เข้ามา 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 ให้หน้ากูหุ่ม หน้ากูหุ่ม หน้ากูหุ่ม ให้ทรงกูเปียก ทรงกูเปียก ทรงกูเปียก ให้เสียกูเปียก เสียกูเปียก เสียกูเปียก ตึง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  <laughs> แล้วจะเป็นอะไร มาใช้ครีมแก้ฝ้า หน้าขาว หน้าเหี่ยว หน้าย่น หน้าดำ นกลอยตีนกา ตีนกบ ตีนเขียด ตีนผัวอยู่ในนี้ ครีมตัวนี้ได้ผล ใช้ได้ผลแน่นอน มาใช้กันนะคะ ก่อนนอนต้องสวยไว้ก่อนนะคะ บีบมันไปเลยค่ะ บีบไปเลยนะคะ เลิศสมัยจะเลยค่ะ ใส่เยอะก็ได้ ใส่น้อยก็ได้นะคะ แต่ของยายชมพูมันจางแล้ว ยายชมพูก็ไม่ค่อยใส่เยอะนะ ยายชมพูใส่หน่อยเดียว ตุ้ยไปเลยค่ะ เห็นไหม ตุ้ยไปเลยนะคะ เห็นไหม จางลงมากเยอะเลย ใครอยากหายเป็นฝ้า แอดไลน์มาเลย แอดไลน์ให้เห็นนะคะ เลิศสมัยจันเลยค่ะ วันนี้วันที่ 11 ใช่ไหม 11 วันนี้ 11 คืนนี้นะ เมื่อเช้านี้ตอนทา 10 วัน เริ่มทาตอนกลางคืน มันก็เลยเป็นแบบว่า 11 วัน ไม่ใช่ตอนเช้า มันต้องเป็น 11 วันกลางคืนไง <laughs> เราเริ่มทาครั้งแรกตอนกลางคืนนี่ 11 วันนี้ 11 คืนนี้ พูดใหม่ พูดใหม่ พูดไป พูดผิด พูดผิด พูดใหม่นะคะ 11 คืนนี้ค่ะ 11 คืนนี้ ถ้าคนไหนติดตามยายภูจะรู้ว่ายายภูชอบพูดผิดพูดถูก เพราะว่าบางทีสมองมันไปไม่ได้ไง สมองปลาทองไง สมองสั้น สมองปลาทองเห็นไหม มันซึมซับเข้าหน้าเลยนะ ซึมซับเข้าหน้าอย่างเร็ว หน้าขาวโจ๊ะโพะเลยเห็นไหม ขาวโจ๊ะโพะเห็นไหม ตรงจมูกนี่ออกจะหมดแล้วเห็นไหม นี่ เริ่มใสแล้วตรงจมูก เหลือตรงนี้ กับตรงหน้าผาก กับตรงคางหน่อยนึง นี่ ตรงคางหน่อยนึง แล้วก็ตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่ เนี่ยเหลือตรงเนี้ย ตรงช่วงนี้ออกหมดแล้วนี่ นี่เห็นไหม นี่ ออกหมดแล้ว เหลือนี่ แล้วก็เหลือนี่ เหลือตรงหน้าผากนี่ไม่เยอะเห็นไหม เมื่อก่อนนี้หน้าผากนี่ดำคือลึเลยเห็นไหม นี่มันเริ่มเปิดมาแล้วเห็นไหม เริ่มเปิดเริ่มใสแล้วตรงนี้หน่อยนึง จมูกหมดแล้ว หนวดก็หมดแล้วนะคะ เห็นไหม มันเริ่มออกมา เลิศสแมนแตนเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะครีม หน้าใส หน้าเด้ง หน้าสวย หน้าขาว ตีนกบ ตีนกา ตีนเขียด ตีนผัว อยู่ในนี้ มันก็จะหายสาบสูญไปนะคะ ต่อไปก็จะสวยเลิศล้ำในปฐพี หน้าขาวหน้าเด้ง วัยอย่างเรานะ วัย 40 อัพ 50 เราต้องรู้จักดูแลตัวเองนะคะ มาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ไม่สายนะคะ มาเริ่มดูแลตัวเอง ไม่สายค่ะ จะบอกให้นะคะ เห็นไหม มันเลิศนะคะ เลิศนะคะ มันเลิศจริงๆ นะคะ เลิศนะคะ มันเลิศจริงๆ นะคะ เบาเลยสมันจันเลยนะ เบา งามบ่ งามเนาะ มันขาว มันใส มันเป็นสีชมพูอองตอง เอิ้นบ่ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา เชื่อข้าเจ้าจะไว้ใจได้กามาไว้ใจได้ไม่ได้ดูเอา ทาให้เห็นจะๆตอนที่หน้าดำๆคิมิคิมินะเป็นกระสือเป็นปอบเป็น เขาเรียกอะไรเงาะป่าบ้าใบเป็นขวานฟ้าหน้าดำ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ขวานฟ้าหน้าดำมันไม่ใช่กระสือไม่ใช่ปอบแล้วจะเป็นนางฟ้าแล้วนะคะดูดูดูนะคะดูดูให้ดี มีอะไรให้ดูเบอร์เลยสมันแตนเลยค่ะอย่าลืมนะคะใช้ก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้า ก่อนอาหารเช้าก่อนจะออกนอกบ้านนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะคะวันหนึ่ง2 เวลานะคะอย่าลืม <laughs> เลยสมัยแตนเลยตัวที่2ตามมาตัวนี้ ทำให้หน้าเด็กลง10 ปีตีนกบตีนเขียดตีนกาเป็นรอยจุดด่างดำรูขุมขนเป็นเนี่ยเป็นหน้าเหี่ยวหน้าย่นมันก็จะค่อยๆหายไปไม่ใช่ทาวันนี้หายพรุ่งนี้ไม่ใช่เราต้องใช้เวลาใช้เวลาอย่าเพิ่งใจร้อน ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆหายถ้าใช้ปุ๊บหายปั๊บมันไม่ดีมันกัดหน้าทำให้หน้าเราบางไปออกแดดตากแดดมันก็จะเป็นอีกแต่ตัวนี้เราใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆซึมซับค่อยๆเปิดออกเปิดออกเปิดออกมันก็จะเป็นสีชมพูอย่างเหมือนของหน้ายายชมพูเห็นไหม มันก็จะสวยสวยออร่าเห็นไหมมาสวยออร่าด้วยกันนะคะเห็นไหมมันต้องใช้เวลาไม่ใช่ใช้วันสองวันเห็นผลมันต้องใช้เวลาให้ผิวหน้าเราปรับสภาพผิวเข้ากับครีมครีมปรับสภาพผิวเข้ากับหน้านะคะหยอดเลยค่ะ หยอดเลยนะคะได้ยินเสียงน้องแตงไทยหัวเราะไหมคุยกับน้องชายน้องชายที่พะเยาคุยกับน้องชายทุกวัน นะพี่น้องเขารักกันไงเขาโทรคุยกันทุกวัน เลิศสมันแตนเลย ทาคอด้วยนะคะคนไหนไม่อยากทาคอก็ไม่ต้องทานะคะ ทาคอด้วยมันจะหยดเลยไหม มันจะหยดแล้วมันจะหยดอย่าเพิ่งหยดนะลูกนะอย่าเพิ่งหยดนะคะป้ายเข้าไปเห็นไหม มันจะได้แบบว่ายังอ่อนลง10 ปีคนไหนอยากสวยคนไหนอยากหล่อ add ไลน์มาหายายชมพูเลยนะ คะ มีแฟนคลับบอกอุ้ยทำไมครีมแพงจังยายไม่แพงถ้ามันทำงานถ้ามันแบบว่า work อะนี่ไม่แพงนะคะจะบอกให้ของเขาดีจริงมันก็ต้องมีราคาเป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหม เนี่ย ของไม่แพงค่ะถ้ามันแบบว่าถ้ามันใช้ได้ผลนะเห็นไหมเนี่ยมันใช้ได้ผลหน้าเราไม่แพ้ไม่ลอกไม่ขึ้นผื่นไม่แพงเลยนะคะจะบอกให้ เท่าไหร่ก็สู้เนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามันใช้ได้ผลเห็นไหมเราใช้ได้ผลเราใช้ครีมตัวนี้เราไม่ต้องไปโหยหาครีมตัวไหนแล้ว แล้วก็จะบอกให้นะคนไหนนะ ที่ใช้ครีมตัวอื่นอยู่นะแล้วก็จะมาใช้ครีมตัวเนี้ย มีแฟนคลับยายชมพูอะ สั่งมาบอกยายหนูใช้ครีมตัวนั้นตัวนี้อยู่นะหนู ทานยาอยู่นะอย่างงู้นแต่มันไม่ได้ผลอะแต่หนูจะใช้ครีมยายเนี่ยหนูสั่งยายเนี่ยสั่งไปแล้วเรียบร้อย ได้ครีมแล้วเรียบร้อย บอกยายเนี่ยจะให้หนูใช้ยังไงเนี่ยเอ้า ก็หยุดใช้ตัวเก่า หยุดใช้ตัวเก่า ถ้ามันใช้ตัวเก่าไม่ได้ผลตัวเก่าอย่าเสียดายมันเอาทิ้งเข้าลงขยะไปเลย แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวที่ยายพูใช้นี่แล้วอย่าไปใช้ตัวอื่นปน ถ้าใช้ตัวอื่นปนแล้วแพ้แล้วไม่ได้เรื่องอย่ามาโวยวายทีหลัง จริงๆนะอย่าไปใช้ตัวอื่นปนนะถ้าใช้ตัวอื่นปนมันแพ้เลยนะ ถ้าครีมอ่ะครีมมันไม่ถูกกันอ่ะไปใช้ตัวอื่นมาปนเนี่ยมันจะแพ้ขึ้นผื่น มันจะหน้าพังหน้าเละขึ้นกว่าเก่า ถ้าเราใช้ตัวอื่นอยู่ เราจะใช้ครีมตัวนี้เราก็หยุดเลยแล้วก็มาใช้ครีมตัวนี้เลยไหมเนี่ยก่อนที่ยายชมพูจะใช้ครีมตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ยายชมพูก็ใช้ครีมตัวอื่นอยู่ พอยายชมพูได้ครีมตัวนี้มาวันนี้ ยายชมพูหยุดปุ๊บ ใช้ครีมตัวนี้เลยแล้วก็ครีมตัวที่มันใช้ไปที่เราเคยใช้นะมันไม่ได้ผลยายชมพูเอาทิ้งขยะเราไม่ต้องไปใช้รวมกันไม่ต้องไปเสียดายมันนี่เราต้องดูแลหน้าเราเห็นไหมเนี่ยหน้าเรามันถูกกับครีมตัวนี้เห็นไหม เป็นบุญมาวาสนาส่งมันถูกกับครีมตัวนี้ไง เพราะว่าเราอ่ะ ค้นหาครีมที่มันจะแก้ฝ้าได้หลายหลายยี่ห้อหลายอย่าง มันไม่หายสักทีแล้วมันไม่เข้ากับหน้ามันไม่ซึมซับเข้ากับหน้ามันไม่นิ่มไม่นวลไม่สวนฉะไหลมันไม่แบบว่าเห็นไหม มันสุดยอดเลยนะ มันสุดยอดเลย เห็นหน้าตอนกลางวันของยายชมพูไหมวันนี้ยายชมพูไปออนสด รีวิวครีมข้างนอกบ้านอ่ะไม่มีแสงไฟมีแต่แสงพระอาทิตย์เฉยๆนั่นหน้าสดสดอันนี้ก็หน้าสดสดมีแสงไฟส่องเพราะกลางคืนมันต้องเปิดไฟไงไม่เปิดไฟมองไม่เห็น เป็นบ้าบ่รีวิวครีมบ่ให้เปิดไฟ มีแฟนคลับบอกว่ารีวิวครีมอ่ะต้องไปอยู่แจ้งๆโล่งๆไม่ต้องเปิดไฟอ่ะเอ้ามันรีวิวยามเมื่อคืนมันรีวิวยามเมื่อคืนมันก็ต้องเปิดไฟบ่เปิดไฟเปลี่ยวเห็นติโอ้ย บ่ นี่แหละหน้าแท้ๆสดๆเลยนะนี่ถึงจะเปิดไฟก็อย่างเงี้ย ถึงไม่เปิดไฟก็อย่างเงี้ยไปดูตอนกลางวันที่ยายภูรีวิวอ่ะจะบอกให้เนี่ยมันเปิดมาแล้วมันเปิดมันเห็นไหมหน้ามันเปิดมันใสมันแจ๋วมันแบบว่ามันจะเข้ากับสีผิวเราเห็นไหมมันเข้ากับสีผิวเราเห็นไหมเมื่อก่อนนี่นะตรงนี้ส่วนนี้ขาวมือขาวใช่ไหมส่วนเนี้ยขาว หน้านี่ดำ บัดเดี๋ยวนี้มันจะเข้ากับสีผิวดู ดูให้ดีมีอะไรให้ดูก็ต้องดูกัน <laughs> ไหมไม่ใช่ดูเฉยๆ add ไลน์มาสั่งครีมกันทึดๆขายดิบขายดีจริงๆครีมยาชมพูเนี่ยสุดยอดเลย มันเลิศค่ะเนี่ยแหละการรีวิวครีมเราต้องเอาคนหน้าผีๆที่เราเป็นฝ้าจริงๆมารีวิวว่าถ้าของดีจริงมันก็ต้องหายเห็นไหมเนี่ย มันหายแต่เราใช้ครีมตัวนี้นะบอกอีกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกนะอย่าไปใช้ตัวอื่นปนมันยาที่เคยกินก็อย่าไปกินมัน ใช้ตัวนี้แหละเดี๋ยวมันก็หายไปใจเย็นๆมันติดหน้าเรามา20-30 ปีเรายังรอได้นับภาษาเราใช้ครีมตัวนี้แค่เดือน2เดือน3เดือนถ้ามันเปิดไปเปิดไปเปิดไปมันหายเราก็ใช้ต่อไปทีนี้ไม่ต้องไปเสียดายเงินถ้าหน้าเราสวยอ่ะเบอร์เลือดเซเมนตันไหมคะ เลือดไหม เอาเหมือนยาแชมพูนะจริงๆนะที่พูดมาแม่นหมดเลยนะจะบอกให้นี่ ตัวที่3ครีมขาวโจ๊กโพกเลยนี่ ชุดหนึ่งใช้ได้นานใช้ได้เป็นเดือนเลยนะจะบอกให้ ใช้ได้เป็นเดือนเลยชุดหนึ่งนั่น ยิ่งบางคนใช้แบบประหยัดประหยัดนะอย่างยายชมพูโกดเอาโกดเอาเนี่ยยังไม่หมดเลยชุดนี้เห็นไหมนี่ ชุดเนี่ยยังไม่หมดเลยจะบอกให้ใช้มาได้11ครั้งนี้เนาะ11วันนี้แล้วเนาะ11วัน2ครั้งมันตีไปเท่าไหร่แล้วอะนี่ไม่ยังไม่หมดเลยเห็นไหมเหลือตั้งเยอะเห็นไหมขนาดยายชมพูโกดใส่โกดใส่ เห็นไหมจริงๆนะแล้วทีนี้ถ้าแบบว่าถ้าแฟนคลับคนไหนซื้อไปนะ ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนยายชมพูก็ได้ใส่บางๆก็ได้แต่ยายชมพูขี้โลภไงเห็นไหมเวลากินก็กินเยอะทำอะไรก็ทำเยอะไงเห็นไหมนี่ เป็นอย่างนั้นไหมมันออกดีมากเลยนะ ถ้ามันแบบว่าทำให้หน้าเราขาวใสเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายเงินไม่ต้องว่ามันแพงนะคะ ไม่ต้องว่าครีมแพงนะคะไม่แพงครีมมันใช้ได้แบบว่ามันได้ผลไม่แพงนะคะจะบอกให้ มันเลิศนะคะเห็นไหมมันเลิศมากเลย มันเลิศมันเลิศจริงๆเลิศจริงๆนะคะมันเลิศจริงๆนะคะเห็นไหม ถ้าอยากสวยอยากหล่อ ครีมตัวนี้ใช้ได้ผลนะคะ เลิศสมันตันเลยนะคะ ใช้ทุกวันเช้าเย็นก่อนนอนไหมยายภูก็จะลูบนี่ยายภูจะทาตัวนี้ไปด้วยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าไอ้อย่างก็ไอ้หม้อ ไม่ใช่หม้อยาชมพูหรอกหม้ออ่ะต้มน้ำ หม้อต้มน้ำทีนี้อายไหมควรมันไหมยายภูยื่นมือไปบอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีก <laughs> บอกแล้วบอกอีกมันยื่นมือไปมันก็เลยดาดฉันเห็นไหมดาดเลยค่ะดาดเลยเอาครีมตัวนี้ทาเห็นไหมมันก็จะเปิดออกขาวออก จริงๆนะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ มันเลิศค่ะมันออร่ามากเลยอะ ทีนี้ยายชมพูก็จะนอนอย่างนี้แหละเนี่ยมันแห้งเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันซึมซับเข้าไปในผิวแล้วเห็นไหมเห็นไหม มันซึมซับอย่างดีเลยเข้าไปในผิวเห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยใช้ได้11วันนี้11คืนนี้11วันคืนนี้ ถ้ายายชมพูใช้ไปสักเดือนหรือ2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนใช้ไปตลอดฝ้าที่มันอยู่ลึกหนาเนี่ยลึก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 มันก็ต้องหายเนี่ยเพราะว่าตรงจมูกมันหายไปแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงจมูกตรงหนวดมันหายไปแล้วตรงหน้าผากก็เริ่มจะหายแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็เริ่มหายแล้วเห็นไหมนี่เริ่มหายแล้วนี่ แต่ตรงนี้มันกำลังจะออกเนี่ยยังไม่หายนี่เห็นไหมเนี่ยมันยังไม่หายเนี่ยตรงเนี้ยเพราะมันลึกไงเป็นฝ้าหนาเป็นฝ้าลึกมันก็ต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลารอให้ ผิวเราปรับสภาพเข้าหาครีมครีมปรับสภาพเข้าหาสิวหาผิวนะคะ แล้วมันก็จะแบบว่า balance กันไปมันก็จะค่อยๆทำให้ที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำรอยตีนกบตีนกาตีนผัวอยู่ในเนี้ยมันก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะต้องใช้เวลาต้องใจเย็นๆนะคะคนไหนเป็นฝ้าเป็นกระเป็นลบรอยเหี่ยวย่นตีนกาต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวจะให้มันได้เลยมันไม่ใช่นะคะต้องรอเวลานะคะแล้วซื้อไปถ้าจะใช้ชุดนี้ อย่าไปใช้ชุดอื่นรวมกันชุดนี้ก็คือชุดนี้นะคะชุดอื่นก็คือชุดอื่นนะคะถ้าจะใช้ชุดอื่นไม่ต้องใช้ชุดนี้ถ้าจะใช้ชุดนี้ไม่ต้องใช้ชุดอื่นนะคะเอาแบบเอาไหนไอ้ที่ให้มันแน่ๆนอนๆไปเลยนะคะมันจะได้รู้เห็นผลจัดๆไปเลยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้านะคะนอนหลับฝันดีกันสู้คู่สู้คนนะคะบ๊ายบาย